ทำประกันสุขภาพแล้วทำไมจะต้องทำประกันโรคร้ายแรงด้วยคำถามนี้มีคำตอบค่ะ อย่างที่เคยแจ้งไปนะคะว่าประกันสุขภาพบริษัทประกันจะช่วยในเรื่องค่ารักษาให้กับเรา เป็นการจ่ายค่ารักษาให้กับโรงพยาบาลค่ะ แต่ประกันโรคร้ายแรงเป็นการประกันที่รองรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับโรคร้าย เมื่อเกิดตรวจเจอโรคร้ายแล้ว บริษัทประกันเขาก็จะจ่ายเงินก้อนให้กับเรานั่นเองค่ะ เพื่อให้เรานำไปจ่ายเป็นค่ารักษา และในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่เราเจ็บป่วยด้วยโรคร้าย โดยที่ไม่ต้องกระทบเงินเก็บของครอบครัว หรือเงินสำรองจ่ายที่เก็บไว้ สรุปง่ายๆ 5 ข้อดีของประกันโรคร้าย 1. เบี้ยประกันโรคร้ายถูกมากๆ 2. ตรวจเจอโรคร้ายไม่กระทบเงินเก็บ 3. หมดกังวลเรื่องรายได้ เพราะรับเงินก้อนจากบริษัทประกัน 4. เพิ่มโอกาสในเรื่องของการรักษาที่ดีกว่า 5. สามารถใช้ค่าเบี้ยนำไปลดหย่อนภาษีได้ ฟังแบบนี้แล้วอย่าลืมไปหาทำประกันโรคร้ายแรงกันนะคะ คิดถึงประกันคิดถึงพี่เนตรค่ะ